ซ่อม remote พัดลม hatari ใช้งานไม่ได้ remote พัดลม hatari ครับ ระบบสัมผัส ใช้ไปนานๆก็พัง ทีซ่อมก็ เกะฐานออกก่อนนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ไม่มีน็อต ก็จะเปิดได้อยู่นิดๆหน่อยแล้วก็ถ้าใครมีเล็บก็ใช้เล็บ ถ้ามีเครื่องพลาสติกแบบนี้ก็หาบัตรอะไรสอดนะครับ สอดแบบนี้ ค่อยๆแกะ ก็จะมี สลักอยู่แถวนี้ครับ สลักอยู่แถวนี้ นะครับ เราต้องพยายามงัดๆแงะๆอย่างเงี้ย ก็ออกแล้ว นะครับ เนี่ย จะมีปุ่มกด นะครับเนี่ยออกไป นี่ก็จะมีสวิตช์ฝังมา PCB ก็ ดูดีครับ นะครับ มีสวิตช์ ส่วนใหญ่ที่เสียก็จะเป็นทรานซิสเตอร์3 ขานี่นะ นี่นะครับ จากแบตเตอรี่ แล้วอีกตัวนึงคือตัวนี้ นะครับ เราก็จะ มาวัดดูว่า ทรานซิสเตอร์เสียไหมนะครับ มันต้องขึ้นทั้งสองขาถ้ามันดีนะครับทรานซิสเตอร์ถ้ามัน ไม่ขึ้นขาใดขาหนึ่งก็ ประมาณได้ว่าตัวนั้นเสีย นะครับ ก็ใช้ ดิจิตอลมิเตอร์นะครับ ตั้งย่านไปไดโอดก็เหมือนวัดไดโอดให้มันไฟ bias ให้กับทรานซิสเตอร์แหละว่า ถ้า bias ได้ก็ใช้ได้ถ้า bias ไม่ได้ทั้งสองฝั่งก็แสดงว่ามีปัญหา นะครับ นี่ขึ้นนะครับ 0.2 อันนี้ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเลยครับ ผมหมายหัวแล้วตัวนี้1ตัวเสีย นะครับ ทีนี้ก็มาวัดตัวนี้ มีขึ้นนะครับ เหมือนมีรอยต่อครับทรานซิสเตอร์จะมีรอยต่อ 2 รอยต่อนะครับ ก็เหมือนไดโอดจำลองไดโอด มีไฟเข้ามันก็ทำงาน นี่ ตัวนี้ขึ้นทั้งสองข้าง ตัวนี้ดีนะครับ ตัวนี้ดี ตัวนี้วัดแล้ว ไม่ขึ้น ทีนี้จะหาอะไรเป็นยังไง อะไรก็หาตัวใกล้เคียงในบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์เก่าๆมาใส่ ถ้าหาไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวไป ดัดแปลงเอาทรานซิสเตอร์ที่เป็นตัวถังที่ใหญ่กว่านี้มาดัดแปลงเอานะครับ แต่ก็จะพยายามหาพวกตามบอร์ด power bank เสียๆครับ แกะมาเปลี่ยน เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จแล้วจะมาวัดให้ดูนะครับ ผมก็เจอ power bank แล้วครับ มันจะมีทรานซิสเตอร์อยู่ในวงจร ชาร์จ power bank เนี่ยเล็กๆอยู่เนี่ย ผมเจอเนี่ยฮะ 1 2 3เนี่ยผมลองวัดดูก่อนว่าใช้ได้ไหม นะครับ มีตัวช่วยด้วยนะครับเนี่ยแว่นวิเศษ ขอบคุณครับ ขึ้นนะครับ วัดขึ้นเจอแล้วครับ อะไร นะครับ เจออะไรทดแทนแล้วครับ ดีทั้งคู่ นี่เป็นสำรองได้เลยนะครับ อันนี้ขึ้นข้างเดียว นะครับ เดี๋ยวมาแทนตัวนี้ครับ เจอแล้วครับ เดี๋ยวเปลี่ยนอะไรแล้วมาวัดให้ดูอีกทีครับ ใช้ได้แล้วนะครับ สรุปก็คือ คริสตัลขาหัก ต้องคว้านเนื้อแล้วก็บัดกรีขา นะครับ เข้าไปแทน แล้วก็มีทรานซิสเตอร์เสียอีกหนึ่งตัวหนึ่ง นะครับ ก็เปลี่ยนใช้ได้นะครับ นี่ก็ข้อควรระวังคือ ผู้ใช้ก็คือไปเคาะ มันคงมีอาการมาสักระยะครับ ขามันติดติดต่อๆ คือเคาะแล้วมันก็ใช้ได้ นะครับ แล้วขาคริสตัลมันเปราะมันหักนะครับ ก็แก้ปัญหาให้ได้แล้วครับ ใช้ได้ครับ ครับ สวัสดีก็ การซ่อม remote พัดลม hatari นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวมาติดตามคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะซ่อมอะไรกันครับ ขอบคุณครับ